เขาเป็นใครนเขามาจากไหนใครมาทำอะไรยนงไงทำไมและเมื่อรเขาทำตามสูพร้อมประอวนไหมใครมาทำอะไรในทำไมและที่ไหนเขาเป็นใครนเขามาจากไหน ก่อนจะจบคลิปนี้ไหมนะคะก็ฝากไปนิดนึงค่ะว่าลิลี่นะคะขายสร้ยหินมงคลนะคะแล้วก็ประเกงในนะคะทั้งหมดนะคะสีสีนะคะเข้าไปดูที่เพจลิลี่นะคะขายทุกอย่างได้เลยเอ้ยกระตุ้นดานนิดหน่อยขายเกง